สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะที่รอติดตามข่าวบันเทิงของจีนอยู่นะคะช่วงนี้ก็มีแรงๆนะคะตกมาที่เฉิงอี้นะคะเอองงไปเหมือนกันนะคะอยู่ๆเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นนะคะเอาเป็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกรณีข่าวลือของเฉิงอี้ในช่วงนี้นะคะก็ไม่นานเนี่ยแหละค่ะก็วันที่ช่วงปลายเดือนนะคะเมื่อวันสองวันที่แล้วนี่เองค่ะอยู่ๆนะคะก็มีแตงโมผุดขึ้นมาบนอินเทอร์เน็ตพร้อมกับรูปภาพนะคะแต่ว่าจุดที่เป็นที่น่าสนใจก็คือไอ้คนที่เป็นปาปาลัสซี่เนี่ยแหละค่ะที่จะเรียกว่าไงดีล่ะไอ้ปาปาลัสซี่คนนี้ไม่ใช่อย่างๆแล้วนะเพื่อนๆเขาชื่อว่าจัวเหวยค่ะก็หวานก็มีรูปมาฝากด้วยนะคะหน้าตาก็ไม่ได้หล่อเหลาเท่าเฉิงอี้ของพวกเรานะคะแต่ว่านะคะไอ้คนเนี้ยมันขึ้นมาจั่วหัวบอกว่าเออเนี่ยนะเขานั้นน่ะมีเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลแล้วก็มีพวกรูปและวิดีโอนะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นแบบพระเอกอะไรอย่างเงี้ยพระเอกที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงจีนซึ่งดูเหมือนว่าเขานั้นเนี่ยจะจะแบบมีผู้หญิงแล้วแต่งงานแล้วอะไรประมาณนี้นะคะแล้วจัวเหวยคนนี้ค่ะเขาก็จั่วขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นผู้ที่เปิดเผยก็ทำให้สปอตไลท์นะคะก็ต้องเล็งไปแล้วก็รอว่าคนที่ชื่อจั่วเหวยซึ่งเป็นปาปาลัสซี่คนนี้นะคะจะเปิดเผยอะไรออกมาค่ะทีนี้นะคะพอเอ่อนั่นก๊อกแรกไปแล้วใช่ไหมต่อมาก็ยังมีการแบบว่าออกข่าวมาเป็นละลอกละลอกบอกว่าเนี่ยนะโอ้โหรู้ไหมว่าแบบเออทางนั้นน่ะทางคนที่เป็นข่าวนะคะมีความมีความอยู่อยู่นั่งไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยต้องติดต่อมาอยากจะซื้อนะคะชาวเน็ตบางคนก็บอกว่าประมาณเจ็ดล้านหยวนค่ะต้องการจะซื้อนะคะส่วนบางข่าวก็บอกว่าหกสิบแปดล้านหยวนไปเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหโอ้โหนะคะก็ข่าวก็หลุดมาจากจัวเหวยเนี่ยแหละค่ะปาปาลัสซี่คนนี้แหละค่ะบอกว่าโอ้โหเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาติดต่อที่จะแบบซื้อเรื่องนี้ขอให้มันเป็นความลับซึ่งก็แน่นอนว่านะคะจัวเหวยก็ก็คือประมาณบอกว่าเขาน่ะมีมีของอยู่ในมือมีหลักฐานอะไรแบบนี้แล้วเขาต้องการที่จะเปิดเผยนั่นเองค่ะก็เลยเอาเป็นว่านะคะเขาก็ขอปล่อยเรื่องนี้ออกมาแล้วกันแล้วไอ้คนนี้มันก็บอกอีกด้วยว่าเดี๋ยวจะเปิดเผยเรื่องนี้นะออกมาในช่วงของต้นเดือนตุลาเออแล้วหรือไม่ก็เร็วสุดก็จะเป็นช่วงปลายกันยานะคะแล้วอยู่ๆก็มีเรื่องนี้ออกมานะคะว่าเป็นแจ็คพอตอยู่ที่คุณเฉิงอี้นะคะสิ่งที่มีการปล่อยออกมานะคะนั่นก็คือเรียกเหมือนเมืองไทยก็คือแบบแชทหลุดอะไรอย่างงี้ป่ะเป็นแบบรายการแชทนะคะซึ่งคนน่ะคือจัวเหวยเขาอ้างว่านะคะเป็นแบบของคุณเฉิงอี้ได้พูดกับผู้หญิงอ่ะนะคะถึงความคือจะแสดงให้เห็นว่าคุณเฉิงอี้เนี่ยมีความเจ้าชู้นั่นเองแล้วก็ผู้หญิงที่เขาติดต่ออยู่ก็จะมีแบบเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยนะคะแล้วก็เนื้อหา ของการพูดจาเนี่ยทั้งคู่ก็มีการแบบแชทกันแบบคลุมเครือนะคะคลุมเครือในเรื่องของของความสัมพันธ์ชายหญิงอะไรแบบนี้ค่ะหลังจากมีแชทนะคะถูกปล่อยออกมาแล้วต่อมาก็เป็นรูปภาพนะคะเพื่อนๆก็มีบางส่วนที่หวานก็เอามาลงแต่ว่าข้อความที่เป็นแชทอะไรพวกนี้หวานก็ไม่ได้เอามาลงนะถ้าเพื่อนๆอยากดูนะคะเข้าไปได้ค่ะที่เว็บไซต์บันเทิงของจีนหรือไม่บนเวยป๋อก็มีนะเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวแชทเนี่ยมันมันก็ทำกันได้ใช่ไหมทุกอย่างมันปลอมมาได้หมดนะคะหวานก็เลยไม่เอามาลงในในคลิปวิดีโอดีกว่านะคะถ้าเพื่อนๆอยากดูเข้าไปดูรูปภาพในในข่าวนะคะของทางจีนได้ค่ะที่หวานเอามาลงก็จะมีแค่รูปนะคะซึ่งซึ่งทางเอ่อเรียกว่าอะไรอะทางปาปาลัสซี่ไอ้คนนี้ค่ะไอ้จัวเหวยเขาอ้างว่าเป็นรูปของคุณเฉิงอี้นะคะกับผู้หญิงซึ่งผู้หญิงก็จะมีความอวบๆหน่อยเนาะเราก็จะเห็นแล้วแหละแล้วก็เออมันจะมีบางรูปเนาะอย่างรูปของคุณเฉิงอี้นี่ก็ดูแล้วน่าจะเป็นรูปในสมัยที่เขาแบบยังวัยรุ่นน่ะเด็กๆมากๆเลยนะคะก็ก็ยังคือเหมือนกับว่าตอนนั้นจะยังไม่ดังอะไรแบบนี้ด้วยล่ะแล้วก็พูดกันไปถึงว่าโอ๊ยเนี่ยเฉิงอี้มีครอบครัวแล้วแต่งงานไปแล้วก็คือคือพูดกันไปใหญ่โตเลยนะคะตามภาษาของของชาวเน็ตที่พูดอะไรมันต้องเวอร์วังนะคะคูณสิบคูณยี่สิบอะไรเข้าไปนะคะแต่ว่าใจเย็นๆกันนะคะตอนนี้ก็ทางด้านของผู้ที่ดูแลนะคะคุณเฉิงอี้เนี่ยรวมทั้งทนายความนะคะก็ได้ออกมานะคะออกเป็นเอกสารออกมาแล้วนะว่าถ้ามีการแบบว่าพูดเรื่องไม่จริงเนี่ยมีข่าวลืออะไรแบบนี้ซึ่งทำให้คุณเฉิงอี้เสียหายนะคะก็จะจัดการโดยการใช้กฎหมายนะคะอย่างเคร่งครัดเลยค่ะอย่างเอาจริงเอาจังเลยนะคะก็มีทนายความนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของคุณเฉิงอี้นั้นก็ได้ส่งนะคะเอกสารมาเรียบร้อยแล้วทางส่งไม่ใช่ส่งให้หวานเนาะส่งไปให้เราไอ้บรรดาของของแพลตฟอร์มต่างๆนะคะที่แบบกระจายข่าวนี้กันรวมทั้งเขาก็หาอยู่ว่าต้นเรื่องอ่ะคือใครนะคะหวานก็คิดว่าจั่วเหวยก็น่าจะได้ได้เห็นไปแล้วแหละอย่างชัดเจนนะคะเพราะว่ามันก็มีตัวอย่างเนาะอย่างปาปาลัสซี่อย่างๆตอนนี้เงียบไปเลยนะคะคาดว่าน่าจะไปยุ่งวุ่นวายอยู่กับการขึ้น ไปบนศาลเพื่อเรื่องราวของการต่อสู้ทางคดีความเพราะว่าถ้าเพื่อนๆจำปาปาลัสซี่อย่างๆได้นะคะอีตอนนั้นเล่นแรงมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ควรที่จะโดนแรงๆแบบนั้นนะคะทีนี้เราก็ต้องรอดูว่าอย่างจั่วเหวยคนนี้ก็เอายังไงดีล่ะณจุดนี้มันเพิ่งเริ่มเริ่มต้นนะคะสำหรับการปล่อยไม่ว่าจะเป็นทั้งแชททั้งแบบว่ามีเขาบอกว่ามีคลิปแต่ว่าหวานก็ไม่ได้เห็นคลิปเนาะเขาบอกว่ามีคลิปแต่ว่าเห็นแค่รูปบางส่วนเนี่ยแหละค่ะกับผู้หญิงท่านนี้ที่เป็นแบบผู้หญิงอวบๆนะคะซึ่งเขาก็ไม่ได้มีการแบบปิดหน้าปิดตาเบลอหน้ากันอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งก็จะมีแบบว่าการสังเกตนะคะความสัมพันธ์ของคุณเฉิงอี้กับผู้หญิงในรูปเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่มีความสนิทสนมกันมากนะคะเพราะอย่างบางรูปนี่ก็ดื่มน้ำนะคะใน ในขวดหรือว่าในแก้วเดียวกันอะไรแบบนี้ค่ะในที่สาธารณะอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนที่แบบมีความสัมพันธ์กันสนิทกันเนี่ยก็คงจะไม่ทำแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่ชาวเน็ตบางกลุ่มเขาวิเคราะห์นะคะเออจริงๆแล้วทำไมเขาไม่คิดบ้างล่ะว่าบางทีคุณเฉิงอี้อาจจะมีพี่สาวพี่ชายก็ได้ไหมคุณนาหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ไหมอาจจะสนิทกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะทำไมต้องมองเป็นเฉพาะเรื่องราวของเออแต่เข้าใจ เออหวานพูดไปหวานก็แบบนึกอะไรได้หวานก็ก็พูดไปอะนะคะคือหวานก็เข้าใจว่าวงการบันเทิงถ้าขายข่าวว่าเป็นพี่น้องกันแล้วมาดื่มน้ำแก้วเดียวกันมันคงมันคงจะขายอะไรไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเล่นเป็นประเด็นแบบผู้หญิงผู้ชายนะคะเล่นเป็นเรื่องชู้สาวนั่นเองค่ะทีนี้นะคะประเด็นมันก็ขยายไปใหญ่โตโดยที่ก็มีชาวเน็ตอีกกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งนะคะคุณเฉิงอี้นี่ก็เป็นอีกนักแสดงที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีกลุ่มแอนตี้เป็นของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบไปพูดกันประมาณว่าโอ้ยเนี่ยผิดศีลธรรมหรือเปล่านะประมาณว่าคุณเฉิงอี้ไปทำอะไรนะคะมีพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรมประมาณนั้นเลยแหละค่ะ <laughs> ไปโน่นเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ยอันนี้มันก็เป็นการแบบว่าเผยแพร่ข่าวลือไปอ่ะหวานว่าข่าวนี้ไม่จริงหรอกไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะคะแล้วก็ทางด้านของ ของบริษัทนะคะตัวแทนที่เป็นเอเจนซี่ดูแลคุณเฉิงอี้อยู่นะคะก็ได้ action ออกมาอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะใช้กฎหมายนะคะลงโทษกับบุคคลที่แบบที่แบบพูดจาไร้สาระอะไรแบบนี้ลงไปบนแพลตฟอร์มโซเชียลนะคะของเมืองจีนอะไรเงี้ยด้วยความรุนแรงนะคะเขาบอกว่าจะตอบสนองคือต่อเนี่ยต่อการกระทำเช่นนี้อย่างรุนแรงเลยนะคะในด้านของกฎหมายค่ะเรามาพูดถึงทางด้านฝ่ายหญิงที่แบบว่าเป็นข่าวกับ คุณเฉิงอี้กันดีกว่านะคะสำหรับชื่อหวานขอไม่เอ่ยแล้วกันเนาะเดี๋ยวนี้กฎหมายทางด้านอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็การแพร่ข่าวสารอะไรก็แรงขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆน่ะคงจะได้เห็นแวบๆแล้วล่ะว่าผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรนะคะที่มาเป็นข่าวกับเฉิงอี้แต่เอาเป็นว่าคนคนนี้นะคะมีการพูดถึงก็คือเอ่อเธอนั้นรวยมากนะคะเป็นผู้หญิงสาวที่ร่ำรวยค่ะแล้วก็กอดกันนะคะกับคุณเฉิงอี้แล้วก็มีรูปที่คุณเฉิงอี้นั้นกำลังอุ้มนะคะผู้หญิงคนหนึ่งก็น่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้นะคะซึ่ง แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยทุกรูปภาพที่เกิดขึ้นนะคะเราจะเห็นได้ว่าคุณเฉิงอี้จะอยู่ในช่วงที่ไม่ใช่ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบยาวนานมาแล้วอ่ะช่วงแบบคุณเฉิงอี้ยังวัยรุ่นแบบขึ้นมายังไม่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงอ่ะถ้าเราเห็นการแต่งตัวของคุณเฉิงอี้แล้วก็เห็นทรงผมอ่ะนะคะก็จากที่หวานไปอ่านแล้วก็ไปดูมานะคะข่าวนี้เชื่อไม่ได้หรอกเพื่อนๆมัน มันยังไงอ่ะ <laughs> คือมันมีข่าวที่แรงนะคะกว่ากรณีของคุณเฉิงอี้ตั้งเยอะอ่ะอย่างกรณีที่แบบเพิ่งผ่านไปนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหลี่เฉินกับคุณเหยียนหนี่อ่ะเพื่อนๆโอ้โหสองคนนั้นโดนแรงกว่านี้อีกนะคะที่ว่า คืออย่างนี้คือหลี่เฉินแล้วก็เหยียนหนีนั้นนะคะกำลังเผชิญนะคะกับความรักที่ที่มีคนอะไรนะที่มีคนเข้ามาแทรกแซงอะไรแบบนี้ด้วยนะคะก็แรงกว่านี้อีกค่ะแล้วก็ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับคุณเสี่ยวจ้านนะคะว่าเดี๋ยวจะเป็นผู้ที่แบบว่าเป็น ดาราท่านต่อไปที่จะโดนแจ็คพอตเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษีโอ้ยมีแรงกว่านี้อีกเพื่อนๆเดี๋ยวเตรียมรอรับนะคะข่าวมากมายจริงๆเลยค่ะในวงการบันเทิงจีนนะคะไม่รู้ว่าเต้าข่าวกันขึ้นมาได้อย่างไรนะคะแต่บอกเลยว่าของคุณเฉิงอี้เนี่ยกรณีแบบนี้ก็ยังถือว่าไม่แรงหรอกแต่ว่ามันเป็นการแบบเหมือน discredit นะคะแล้วก็ตอนนี้คุณเฉิงอี้ไปปฏิบัติภารกิจอยู่นะคะที่ยุโรปนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีแบบงานของแบรนด์เนาะที่ตัวเองเป็น ambassador อยู่นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะอย่าหวั่นว่าอย่าไปเชื่อเลยข่าวเนี้ยไม่ work หรอกแล้วก็มันยังไงอ่ะคือดูจากรูปก็คือมันเก่ามากๆคุณเฉิงอี้ในวัยเด็กนะคะในในวัยที่เป็นวัยรุ่นแค่นั้นน่ะเออแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นหวานว่าเรียกเป็นพี่สาวเป็นอาซอเป็นน้าอะไรแบบนี้ก็น่าจะได้เพียงแต่ว่าเราไม่ไปพูดในประเด็นนั้นดีกว่านะ <laughs> เราไม่ไปพูดในประเด็นนั้นดีกว่าค่ะก็คนเราทุกคนไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้มันก็ต้องมีเพื่อนนะคะมันก็ต้องมีญาติพี่น้องกันบ้างแหละค่ะแหมการได้ถ่ายรูปใกล้ชิดกับใครนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมัธยมหรือว่าเพื่อนมหาวิทยาลัยมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ที่จะแบบว่าทำให้ให้ชีวิตเราต้องมาจบลงณจุดนี้นะคะแล้วก็คุณเฉิงอี้มีอนาคตที่ดีมากๆแล้วก็มีผลงานที่รออยู่อีกหลายๆเรื่องให้พวกเราได้ชมกันนะคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็เดี๋ยวก็หายไปค่ะแล้วก็ตอนนี้มีเรื่องราวของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ